โอ้โห นี่คือบรรยากาศยอดเยี่ยมเลยครับท่านผู้ชม มีกังหันลมลมพิ้วๆเย็นๆ ที่นี่คงจะแปลกใจสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ ที่มีกังหันอยู่ริมแม่น้ำที่นี่คือ ศูนย์การเรียนรู้พิพิธภัณฑ์อนุรักษ์บางปะอิน ซึ่งเกาะนี้จะอยู่กลางน้ำนะครับ สามารถนั่งชมเรือที่ลากทรายหรือเรือแม่น้ำแถวๆนี้ได้ ซึ่งการจะข้ามมาที่นี่ก็ต้องนั่งกระเช้ามานะครับ ถึงจะข้ามแม่น้ำได้ นี่ขนาดผมถ่ายคลิปไว้ตอนกลางวันนะครับ ซึ่งมีแดด ถ้ามาเที่ยวตอนเย็นนี่โอ้โห บรรยากาศสุดๆ นี่ครับ นี่คือกระเช้าที่เราจะข้ามฝั่งมา แต่ตอนนี้ในคลิปนี้ก็เป็นการเดินทางกลับนะครับ ระหว่างนี้ก็ผมก็จะไม่พูดอะไรเยอะครับ ก็ให้รับชมภาพกันเลยครับ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ